อือหือ ปาดหมอหน่อไม้ มามื้อนี้กะทักทายสำบายดีพี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยพอกับแม่น้องโซคือเก่าเนาะเวลากะตอนแรงๆคือเก่าพี่น้องสำบายดีพี่น้องฝั่งไทยสำบายดีพี่น้องฝั่งลาวแล้วกะสำบายดีพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็เช่นกันเนาะมื้อนี้แม่น้องโซกะสิไปหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยแต่ว่าว่าสิไปหาเลาะเบิ่งเห็ดเฟืองซั่นดอกเออบ่ได้เฮ็ดกะเบิ่งแนวใหม่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยคันว่ามีแนวใดกินได้ก็เอาว่าซั่นซะเนาะอุปกรณ์ที่แม่น้องโซเตรียมก็คือมีกระตาแล้วก็มีมีดพี่น้องเอ้ยไปกะไปกับพ่อน้องโซพี่น้องมื้อนี้ อันไปกับพ่อน้องโชคเพราะว่าพาน้องพ่อน้องโชคออกล่าก่อนออกล่าหากินเพราะว่าเราบ่ได้ออกเฮิงแล้วพี่น้องเอ้ยเออแต่ว่าก่อนไปแม่น้องโชคก็ขอกราบขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแม่น้องโชคเนาะมาเป็นกำลังใจให้ตลอดมากะขอกราบขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวรุ่นไปนำแม่น้องโชคพี่น้องเอ้ยว่าแม่น้องโชคกับพ่อน้องโชคมื้อนี้สิได้หยังมากินแดงมื้อนี้นะไปสิมานหยังว่าซั่น เดี๋ยวไปแวะเบิ่งเห็ดเฟืองเนาะ แล้วก็เบิ่งหน่อไม้แน่ พ่อน้องโซกแล้วก็ย่างก่อนนะพี่น้องเอ้ย
สำบายดีพี่น้อง
มื้อนี้พาพ่อน้องโซกออกล่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้หยังไปสองคนพี่น้องเอ้ยคู่ฮักคู่แพงไปนำกันคือเก่านั่นแหละเนาะ โอเคเดี๋ยวฟ้าวย่างพี่น้องเอ้ยฮัแต่ว่าแม่น้องโซกว่าสิไปเบิ่งเห็ดแหละว่าสิไปเบิ่งเห็ดเฟืองพี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่าสิออกบ่ แต่ว่าอันพ้นก็บ่ตกประมาณ สองสาม มื้อแล้ว ย่านแต่ว่าแห้งจักมีจักหยังเดี๋ยวก็สิลองไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวฟ้าวย่างก่อนเพราะว่ามันสิค่ำ ฟ้าวย่างกะไปก็ไปทางหน้าที่ว่าแม่น้องโชคอันลำเพิ่งแล้วแหละพี่น้องเอ้ยว่าสิไปจอบเบิ่งหน้าเลยเออ จักว่าจักหยังจักว่าหอยเสอดีกินหมดแล้วบ่จักเหรอ เดี๋ยวเผาย่างก่อนพี่น้องเพราะว่ามันสิค่ำ ตอนนี้กะกำลังย่างหอนอันกองเห็ดเฟืองพี่น้องเอ้ย พอน้องโซก็ย่างก่อนเข้าไปเบิ่ง แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่ เพราะว่าฝนบ่ตกก็แม่น้องโซกเว้าเลยพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกสองสามมื้อเลย ย่านมามันจะแห้ง มีบ่ พ่อน้องโซเพิ่นเห็นอยู่บ่เนาะ เห็นบ่พ่อน้องโซ
แม่นบ่นี่
โอ้ยได้ไข่มันอู้บ่นี่ เห็นอยู่แต่ว่าออกบ่ค่อยหลายเด้อกองตัวนี้ โอ้นี่อุจุกุอยู่ อืม พอมันแบบ เพื่องมันจะแห้งโรยแห้งแล้วมันก็จะบ่ค่อยออกก็ถ้าว่าฝนตกมามันซุ่มเลยมันจะออก
เป็นหน่วย
ตอนนี้ก็เก็บเห็ดเฟืองแต่กองตัวนั้นเดียวเลยพี่น้องเอ้ย ก็ย่างโตอีกคนกับพ่อน้องโซ แต่ว่าก็ได้หลายดอกเติบอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งกองตัวนี้ก่อน โอ้ก็จะปลูกงัวใส่เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย งัวเตะเห็ดอุ้ย งัวตื่นแม่น้องโซก็ตื่น ตื่นทั้งงัวทั้งแม่น้องโซโอ้งัวเหยียบน้องเอ้ย โถ่ แต่เสียดาย
อืม
ปาดหลอกตัวนี้ก็งามคักพี่น้องเอ้ยนี่ เห็ดเพื่อง ก็จะผูกมอไซค์แค่นี้แต่ว่างัวบ่เหยียบไง อือหือ ปาดตัวนี้ โอ้ดอกขาวด้วยตัวนี้ เขาจะปลูกงัวกินพี่น้องเอ้ยสมองงัวเหยียบมัน นี่ ดอกซุมนี่กระบานไปเลย พาดอกตัวนี้ ดอกตัวนี้กระบาน โอ้โหมีต้นบานไปเลย เก็บแล้วแล้วก็ย่างต่ออีกหน่อย ว่าสิไปเว่เบิ่งหน้าอีกก่อนแล้วก็ไปหาต่อเบิ่งอีก ตอนกะแม่น้องโซกะยามฮอดหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยแม่นเบิดหน้าแม่น้องโซเห็นบ่ เขียวบ่แล้ว พุ่นให้ให้ซุมนั้นก็แม่นหมด แถวลงไปจะสิแม่นเบิดหน้าแม่น้องโซฮอดพูนพูนสุดพุ่น นี่ ให้ใหญ่ตัวนี้ก็แม่นแต่ว่าตัวนี้นะสิเป็นลำซัมเมอร์แต่ว่ากำลังถอดพี่น้องเอ้ย กำลังเขียวซุมนี้ แต่ว่าซุมนี้ลำแล้วก่อน งามเติบเขาก็ดิ โอ้พอน้องโซแล้วก็ย่างก่อนนะ แต่ว่าตัวนี้สิเป็นหน้าข้าวเจ้า ข้าวเจ้าเบิดพี่น้องเอ้ยข้าวเจ้าหอมมะลิแม่น้องสุกใส่เห็นบ่กำลังเขียวงาม กำลังถอด คาแต่ว่าเอิ้นจังนั้นก็ถอดถอดหางไก่ว่าซั่นซะ แต่ว่าจะเป็นข้าวเจ้าเพิดปาดไข่หอยซะดี รุมหลามอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ากากาข้าวเจ้าแม่น้องโซ่มันจะบ่ค่อยกินปานใดเพราะมันกาแก่เด้ มันจะเป็นกาแก่แล้วมันก็จะเลยบ่ค่อยกินปานใด เขียวงามมาดิพี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบข้าวเจ้าปีนี้แม่น้องโซ่ ใส่ให้บักใหญ่มันบักแน่ โอ้พ่อน้องโซ่แล้วก็ย่างอยู่พุ่น หลังจากเลาะเบิ่งหน้าแล้วก็ไปหาอยู่หากินต่อพี่น้องเอ้ย เลาะไปเรื่อยๆ พอหยังก็เอาอันนั้นมาซั่นซะ เกี่ยวดีเขาก็ดิ จอบหน้าแล้วก็มาเวเบิ่งเห็ดเฟืองกองอีกก่อนพี่น้องเอ้ย ก็สิมีเห็ดเฟืองก็ได้ มีบ่กองเฟืองคือแห้งแท้ บ่ส่งเด้อกองเฟืองเด้อ เห็ดเฟืองกองนี้มีอยู่บ่ เป็นจะไดบ่น้องโซ่ น้องโซ่จัดการหาเบิ่งก่อน เห็นบ่ เห็นไข่หนึ่ง ส่วนกองเฟืองบางยากับบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยมันแห้งเมิดพ้นบ่ตก ได้ไข่เดียวพ่อน้องโซ่เพิ่นว่า ได้ไข่เดียว เดี๋ยวยางเมื่อต่อพ่อยังเอาอันนั้นเลยพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปเบ้เบิ่งหน่อไม้อีกแน่จักหน่อย
คน
พอได้เมื่อต้มกินกับป่นพ่อน้องโซ่เพิ่นว่า ปาดครัวข้ามห้องกันเลยพี่น้องเอ้ย เป็นแผ่นเดียว
จะเลี้ยงปลาใส่
พายสิไปเลี้ยงปลาใส่ห้องพ่อน้องโซ่ก็ได้
ตั้นขึ้นมาเลี้ยงปลา
ปาดพี่น้องเอ้ยพวกนี้ ย่างไก่นะ ไก่นะข้าเจ้านี่บ่แม่นนาแม่น้องโซ่พวกนี้ผุนหอย โอ้โห สะรอที่สิขึ้นกินเขาว หน้าข้าเจ้าก็ได้ โคตรว่าหอยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ฮอดก้อนไม้เด้อพี่น้องเอ้ยย่างจนเมื่อยแม่น้องโซ่ก็ได้พ่อน้องโซ่เพิ่นเอาเลย หน่อไม้ก็ออกหลายดี หน่อไม้สังไผ่เลยอู้หน่อพอดีต้ม
นอสำนีผู้ที่กิน
หน่อพอดีพอต้ม หน่อพอดีต้มซำนี่ ว่าสิต้มกินกับป่นเห็ดแล้วบ่แดงนี่พี่น้องเอ้ย เห็ดก็ได้หลายเติบอยู่
อยากกินป่นเห็ดกับต้มหน่อไม้
อยากกินป่นเห็ดกับต้มหน่อไม้พองโซเพิ่นว่า นี่น้อน้อยน้อน้อย น้อใหญ่เขาบ่เอาต้มมันนั่นจืด อะไร มีด อุ้ยหลายหน่อเติบ นี่ ก็สังไพ่เขาเจ้าป่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอัน ห้าตำอีกกะมีเจ้าของแต่ว่าเพราะแต่เป็นมันจะเป็นดินร่วมเหมือนซั่นเพิ่นเอาแล้วก็เลยป้าเจ้าของป้าแล้วก็เลยงัวควายกะบ่ได้ค่อยรักษาพี่น้องเอ้ยมันก็เลยออกออกมากะมีแต่งัวควายกินพี่น้องเอ้ย แต่เสียดาย มีแต่น้อยๆพอดีต้ม ตอนนี้ก็หาหน่อไม้ก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยย่างมาปาดกกมักลัง มาพ่อกกมักลังกกนี่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยกกที่ว่าแม่น้องโซกินกับน้องสาวนี่สุกเลย สุกหรือยัง สุกแล้วพี่น้องโซว่าอีสุกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ นี่เห็นบ่จะมันห่วงทิมน้ำก็มีแล้วนี่เห็นบ่มันห่วงทิม
เก็บมาโชว์ไง
มันโดน แต่ว่าหน่วยเนี่ยนี่มันจะเป็นหน่วยสุกเห็นบ่ นี่ นี่มันสุกปิดเอา พอน้องโซคนบ้าเก็บมาฝากน้องโซกแน่ นี่ นี่มักลัง ยังโซกินก่อน อืม หวานพี่น้องเอ้ย มันจะบ่ผ่านเลย หาแต่แม่น้องโซมากินกับน้องสาวสุดนะหัน มันยังเป็นหมากแบบนี้อยู่กินบ่ทันได้ แต่ว่าตอนนี้สุกแล้ว เดี๋ยวปิดมือให้น้องโซก่อน เอาน้องโซปิดเอา ตอนนี้กาแม่น้องโซกาได้หาของกับพ่อได้พี่น้องเอ้ยส่วนหน่อไม้กาได้หลายเติบเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันอยู่เฮือนบ้านหลายๆส่ำใดหน่อไม้กับเฮ็ดก็ดีเนาะเดี๋ยวแม่น้องโซกาสิได้ย่างเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอย่ามันค่ำ โอเคเดี๋ยวเมื่อก่อนเดี๋ยวเฮามาพอกันอยู่เฮือนบ่ได้บัดนี้เนาะ ตอนนี้กาแม่น้องโซก็ฮอดเฮือนนะพี่น้องเอ้ยกาจุดค่ำจุดมืดเดี๋ยวกาสิได้หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ได้บัดนี้ เดี๋ยวเอาหน่อไม้ออกก่อน หน่อไม้กามีแต่แต่หน่องามๆพี่น้องเอ้ย แม่น้องโซว่าสิปอกปอกแล้วก็ต้ม แล้วก็ว่าสิป่นเห็ดเฟืองแน่แล้วก็กินกับต้มเห็ดเฟืองพี่น้องเอ้ย อุ้ยเข้ากันคักแต่เนาะป่นเห็ดเฟืองกับต้มหน่อไม้ หน่อไม้ก็ได้เติมหาข้าวเดียวนั่นแหละ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเห็ดเฟืองเห็ดเฟืองกาหลายๆเติบเนาะเอ้ยมีแต่ดอกบานส่วนหลาย เพราะว่าเฮาบ่ได้เก็บหลายมื้อ หาแต่ว่าเขาเจ้าบ่ปล่อยงัวใส่นั่นสิได้หลายกว่านี้ มีแต่ซุ่มซุเป็นไข่ ขึ้นฮอดน้องสาวเด้อพี่น้องเอ้ยกินเห็ดเฟืองเพราะว่าอันเรามักกินนะเห็ดเฟืองนี่ เราว่ามันนัว นี่ เดี๋ยวแม่โซกสิปอกหน่อไม้ต้มก่อนแล้วเฮาจังสิคั่วเห็ดเฟืองแล้วก็จังป่น สรุปว่าอาหารแดงแม่น้องโซกที่สิได้มื้อนี้ก็ มีเห็ดเฟืองแล้วก็ หน่อไม้พี่น้องเอ้ยหน่อไม้ก็สิต้ม ส่วนเห็ดเฟืองแม่น้องโซกก็สิป่น นี่เห็นบ่เห็ดเฟืองก็ได้บักหลายเติบเลยโธ่ ก็พอป่นอยู่พี่น้องเอ้ยหน่อไม้ก็มีแต่หน่องามๆเดี๋ยวแม่น้องโซกสิปอกหน่อไม้ก่อน หน่อไม้ก็มีแต่อ่อนๆเด้อ แม่นางโซกสิต้มอันจัก บ่แม่นว่าจักหรอกพี่น้องเอ้ยเวลาเฮาเฮาปอกแล้วเฮาก็จะผ่าครึ่งแล้วเฮาก็จะต้มต้มใส่อันเกลือเป็นนัวมันจะจืดไว ตอนนี้ก็ปอกแล้วพี่น้องเอ้ยได้บักหลายเติบเดี๋ยวแม่นางโซกเอามาผ่าก่อน เฮาจะผ่าครึ่งเนี่ยมันจังมันจังจืดไว ผ่าเป็นตอนนี้
ในเด้อไม่ใช่นี่แหละค่ะปลาบูสามโตแค่แค่นี่ไร พยายามอีกคือใส่ซ้ำเนี่ยปล่อยลงน้องมันเลย
ผ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวล้างก่อน
เขาไว้เจ้าไว้หาที่คนเจ้า ไปที่เรียบร้อย ว่าเราหายแล้วเอ้ย ใช้เมื่อก็ได้เลยใช้ก็ได้ใช้ความมันก็ได้โอ้ยก็ได้มันได้
น้ำใส่ป่ะ โอเคเดี๋ยวเอาเอาเกลือเป็นนวดใส่แล้วก็ไปข้างไฟบัดนี้ ส่วนเกลือเป็นนัวแม่น้องโชคใส่เรียบร้อยเลยเดี๋ยวได้วางทาอันหน่อไม้จืดแม่น้องโชคสิไปหาอัน ล้างเห็ดไว้ก่อน ตัดตีนเห็ดก่อน เห็ดเพื่องพี่น้อง แต่เป็นดอกลำ แบบมันมีสองแบบเลยดอกลำก็มีดอกขาวก็มี
โอ้ยให้มันซับด้วย มันงุนไหล
สิได้ตั้งแต่อันเขาเจะผูกหัวใส่พี่น้องเอ้ย
มาจับอะไรแล้วก็ยักเดือน
ตีนเรียบร้อยเดี๋ยวล้างก่อน หลายๆเติบพี่น้องเอ้ยพอปนอยู่ไง นี่
จะได้แม่มันลงมานี่ต้องแม่มันก็ลงมาแต่เมืองนอกออกมันอยากมาแต่มามามา แต่ปวดสมอง แค่นอนที่ใดดูกับไฟ
ตอนนี้ก็เฮ็ดกระด้างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเบิ่งหมอก่อนว่าหน่อไม้จืดหรือยัง ปาดหมอหน่อไม้กะคือสิจืดแต่พี่น้องเอ้ยพวกนี้น้ำบกบักหลายมัน เดี๋ยวมันต้องโซกปรุงก่อนเพราะว่าอันยังยังสิอ๋อเฮ็ดอยู่ เดี๋ยวข้างหมออ๋อเฮ็ดต่อก่อน อ๋อเฮ็ดกะ ส่วนออเฮ็ดกะปรุงมาเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยสุกเลย เดี๋ยวตำแล้วเฮาสิป่นบัดนี้ เดี๋ยวตำมักพริกก่อน มักพริกกะพ่อน้องโซกคนจี้ไปให้นะ ใส่บ่หลายพี่น้องเอ้ย มักพริกก็ตำแหลกเลยเดี๋ยวเฮาเอาเฮ็ดใส่ก่อนบัดนี้ หยวกบัดนี้ เฮาหยวกเฮ็ดให้มันแหลกก่อนเฮาจะปรุง เดี๋ยวเราตำเฮ็ดแตกแล้วเราก็เอาเครื่องปรุงใส่ไปนี่ เดี๋ยวใส่ผักก่อน ผักกะแม่น้องโซกซอยไปเรียบร้อยแล้ว มาทำการปรุงบัดนี้ ใส่เป็นนัว ใส่เกลือห้วย รสเกลือสิความใส่บ่น้อ น้ำปลาแดก หยวกบาด โอเคเดี๋ยวซิมึงจักหน่อยก่อน ปาดปนเห็ดเพื่องหน่อย ข้าวหมกใหญ่บังก็น่าหูจองหูรสชาติ อือหือ ผักไปหน่อย เดี๋ยวตักก่อนบัดนี้ เดี๋ยวตักปนเห็ดก่อน ส่วนปนเห็ดก็ตักเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาตักต้มหน่อไม้ก่อนบัดนี้ นี่พี่น้องกับข้าวแดงแม่น้องโซกมื้อนี้กะ สรุปว่าอันไหลปนเห็ดเพื่องพี่น้องเอ้ย ปนเห็ดเพื่องแล้วก็อันตัวนี้ก็สิเป็นต้มอันต้มหน่อไม้สังไฟ ใส่เป็นนัวพี่น้องเอ้ยแซ่บคักหวานมันหวานจะน้อยแต่ว่ามันจะจืดจะหวาน รสชาติหวานของเป็นนัวแล้วก็หวานของหน่อไม้พี่น้องเอ้ย จุยกันกับปนเห็ด มาเด้อพี่น้องกินข้าวแดงนำกันมื้อนี้ ปาตุ ยังฮ้อนๆนึงมามามา อืม อืมหน่อไม้ก็หวานหวาน
แซ่บคักนะ
โหสองคนอย่างหนึ่ง ใช่ปะ
บ่ได้กินหน่อย
การไม่ต้องสู้ได้กินเขาวกินน้ำเรียบร้อยแล้วก็คลิปนี้ก็ขอปิดไว้เพียงส่ำนี้เนาะคลิปหน้าจะพ้อกันใหม่แต่ว่าผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ให้แม่น้องโชคแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปแน่ แต่ว่าผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของแม่น้องโชคก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้แม่น้องโชคหรือว่ากดกระดิ่งหรือกดติดตามก็ได้พี่น้องเอ้ยให้แม่น้องโชคแหน่เด้อพี่น้องเด้อ